แปดสิบ หนึ่งร้อยบาท อืม หนึ่งร้อยบาท โอ้โห กระถางสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่สองร้อยบาท สามร้อย สองร้อยห้าสิบ อ๋อ กวักมรกตไม่ขาย ไม่ขาย ว้าว ว่านนางคุ้มกำลังออกดอก โห ใบใหญ่มากเลย อันนี้กระถางละสามร้อยห้าสิบ นี่กำลังออกดอก สามร้อยห้าสิบ กำแพงเมืองจีน สามร้อยบาท อันนี้แม่พันธุ์นะคะ แม่ค้าไม่ได้ขาย โอ้ เสน่ห์จันทร์ นาคสวยจังเลย เศรษฐีเงินหนา
เพิ่น
ขอไผ่
อันนั้นเศรษฐี
อ๋อ
ที่ว่าวันนั้นที่มาเอาแม่แต่แม่เลยว่า
อือฮะ
เพิ่นเสียมานั่นเอดอกหยังเอ
เลขออกเหรอ
เอ
ถูกหวยเหรอคะ
ยัง
<laughs>
ดอกหยังเนี่ย
อ๋อ คุณยายถามว่าดอกอะไร อ่า กวักนางพญามหาเศรษฐี
นะคะ
ใช่ค่ะ ให้ ให้โชคเหรอคะ
ให้โชค
ให้โชคดูยังไงคุณยาย
เขาแตกมีมี ยายขอ
อืม
มีทั้งสองหน่อเลยลูก
คือ คือปลูกใกล้พญานาคแท้
พูดแน่
โอ
สามหน่อผลนี้เนี่ย
้ ค่ะ
สามหน่อผลนี้
ถามถามคุณเอแล้วเขาไม่ขาย
มันมีสามหน่อบอกแบ่งให้หน่อย
<laughs>
<laughs>
เขาเอาไว้เรียกโชคว่าซะ
ค่ะ เนี่ยเพิ่งออกเนี่ย
ออกดอกเหรอคะ
ยากจะตายนะเนี่ยดอกเท่าไหร่ งวดนี้สาม
อืม
สามเป็นเจ็ดเอ้าทำไมมีแค่นี้เหรอ
อืม คุณยายค่ะ
อาจารย์ว่าได้เอา
กวักมรกตดำ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบบาท สี่สิบห้าบาท หกสิบห้าบาท กวักมรกต ดำ สองร้อยห้าสิบบาท โชคเก้าชั้น เจ็ดร้อยห้าสิบบาท กุมารดำ หกร้อยห้าสิบ เศรษฐีหลักทรัพย์ สี่ร้อย อ๋อ ยังไม่ขาย น่าจะซื้อมา สี่ร้อย บาท แต่แม่ค้าไม่ขาย